ห้า สี่ สาม สอง ไป อื้อหือ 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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่กันที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ป่าชายเลนที่อ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรีครับผม พาจะเข้าไปชม ก็ มีอะไรที่น่าสนใจข้างในเยอะครับผม ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับผม ก็คือว่าเราต้องมาดู ข้อควรปฏิบัตินะครับ ก็จะมีในเรื่องเหมือนเดิมนะครับ มาตรการใส่แมสวัดอุณหภูมิ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ นี่เลยนะครับเขาจะมีจุดที่ อ่า สามสิบหกจุดสอง นะครับ
แมวเลยทีนี้ยิ่ง
แล้วก็
ยิ่งเร็วเลย
ลงชื่อ
ฟอกไม่เกินเจ็ดวันอะพิษสุนัขบ้า
ไปครับ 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 คุณผู้ชมครับผม ด้านในก็รอกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือที่นี่นะครับ เปิด เปิดทุกวันนะครับ ก็เฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะเยอะมากนะครับ การจอดรถเนี่ย เราก็มาถึงเขาก็จะมีที่จอดรถอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค ที่นี่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น เป็นป่าชายเลนที่ติดกับสถานที่ท่องเที่ยว ก็คืออยู่ที่ อ่า เจ้าหลาว คุ้งกระเบนก็มีจุดที่สามารถพักผ่อนได้ ใกล้กันตรงนี้นะครับ ก็จะมีอควาเรียม พิพิธภัณฑ์ปลา ให้ชมนะครับ สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวก็มาชมกันได้ จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับผม ว้าว เข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะเห็น ต้นป่าโกงกางนะครับ อยู่สองฝั่งเราเลย ก็คือมีทั้งโกงกางเล็กโกงกางใหญ่นะครับ ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณบ่ายสองครับคุณผู้ชม เราก็จะเห็นว่าน้ำมันลง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านข้างผมนะครับเห็นไหมนี่นี่เรียกว่า ต้นโกงกางมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงน้ำขึ้นก็จะมีอยู่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุ้นกันว่าหนึ่งเลยจะได้เห็นปูก้ามดาบไหม นอกจากป่าโกงกางแล้ว เออที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็คือธรรมชาติร่มรื่นมาก ไม่ต้องห่วงเลยว่าร้อน แต่ ถ้าคุณผู้ชมถือ อาหารเครื่องดื่มเข้ามาควรที่จะถือกลับออกไปด้วยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยอย่างเดียว อ้าวไปดูกันคุณผู้ชม ไป คุณผู้ชมครับมุมนี้สวยงามมากเหมาะสำหรับคือเซลฟี่หรือถ่ายรูปครับก็จะมีแนวสะพานเนี่ยตรงยาวไปเลยนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็ด้านบริเวณสองฝั่งที่เราเดินนะครับก็จะได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงไม้มันดีดอะครับแต่ซึ่งว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าบางคนก็จะบอกว่าเป็นเสียงหอยใช่ไหมหรือว่าเสียงอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าผมจะไปหาข้อมูลมาให้แต่คือว่าบริเวณสองฝั่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าเห็นไหมครับตรงจุดตรงนี้ครับเหมาะมากสำหรับ สายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็ได้นะครับคือถ้ายืนเซลฟี่ในระยะที่แบบอย่างเงี้ยฮะ ท่ามกลางธรรมชาติสวยมากคุณผู้ชมอ่ะไปดูกันต่อครับผมไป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 เลย ไม่มีค่าเข้าบริการนะครับแล้วก็ฟรีนะครับในการเข้ามาชมนะครับมาจันทบุรีทั้งทีนะครับมาเที่ยวโซนเจ้าหลาวเนี่ยควรแวะเข้ามาชมนะครับว่า สถานที่แห่งนี้เป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปดูด้านนอกครับอีกสักหน่อยหนึ่งครับก่อนลากันไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปเลยครับพี่ ห้าสี่สามสองไป อือหืออื้อหืออื้อหืออื้อหือ เจอเจอใครครับเจอใครครับนี่ครับคุณคุณเจอใครครับ
อุ้ยเจอเจ้าของรายการ Where We Go อ่ะรายการดังอ่ะท่านผู้ชม
อ๋อที่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ใช่ยูทูบเบอร์อะครับ เปิดช่อง YouTube เปิดช่อง Where We Go ได้เลย อุ้ย Where We Go
แล้วเราเราช่องอะไรนะครับ
Where We Go
อันนี้อันนี้เราเรากำลังถ่ายรายการอะไรอยู่ครับตอนนี้
รายการปักหมุด Travel
อุ้ย
อุ้ยเจอ Where We Go
ไปทักเขาถ่ายครับไปทักครับไปวิ่งไปแล้วครับ
สวัสดีช่อง YouTube ดัง Where We Go
นี่ครับ ไปเลยครับวิ่ง
ตายละ
วิ่งตามเขาไปดูครับ
ชอบมากรายการนี้
เราไปดูครับเรียกเขาก่อนครับมาสัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์ก่อน Where We Go
คุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปคุณไปเรียกเขามาสัมภาษณ์ก่อน
มาสัมภาษณ์กับปักหมุด Travel ก่อนเร็ว
อ่า
เป็นรายการที่ชื่นชอบมาก เป็นรายการที่ชื่นชอบมาก
อ๋อติดตามเขาอยู่ใน YouTube เหรอครับ
ใช่นะ
อืม
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนี่
โอ้โห
สวัสด
เลย
เป็นเกียรติมาก
ีมาสลับกันค่ะ
อ่า
มาสลับกันค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้กำลังพอดีกำลังถ่ายทำเรื่องคลิปท่องเที่ยวอยู่จะเอาไปลงในช่องปักหมุดครับ Travel
สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของเพจของ Where We Go ครับ
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้
Where We Go Channel ทางช่อง YouTube นะคะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดมาก
นี่มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาเดินท่องเที่ยวค่ะ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนมาจากอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหธรรมชาติดีมาก อากาศดีดีค่ะใช่ค่ะ
อันนี้มาวันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
เออมากับคณะค่ะ แต่ว่าใช่มากับทีมงานค่ะ
ทีมงาน โอ้โห
ประมาณสามร้อยกว่าคนได้
โชคดีนะครับคุณผู้ชมก็ฝากไปด้วยช่อง Where We Go นะครับพิมพ์ง่ายๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ใช่ค่ะ
Where We Go นะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าพิมพ์ไม่ถูกครับสะกดให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งฮะ
W H E R E นะคะ แล้วก็ W E นะคะ แล้วก็ G O ค่ะ
อืม
แล้วก็ Channel ข้างหลังนะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ
เออ นี่เดี๋ยวขอถามนิดนึง
ค่ะ
น้องชื่ออะไรเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้จักกันเลย
ชื่อนิวค่ะ
น้องนิวนะครับ
น้องนิวค่ะ
คือเข้ามาเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไหม
เออ มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตลอดเลยนะ
ทีแรกคือเข้ามาก็แปลกใจนึกว่าไม้มันลั่นครับ
ใช่ เออ
คือก็เลยถามพี่ที่เขากำลังปลูกปลูกต้นโกงกางเล็กอยู่
ค่ะ
ก็ถามว่าพี่ครับไอ้ที่ได้ยินเสียงเนี่ยคืออะไรพี่เขาก็น่าจะพี่เขาพูดกุ้งมะ
อืม กุ้งอะไรสักอย่างน่ะ
กุ้งกุ้งป๊อกเนาะ
กุ้งป๊อก
กุ้งป๊อกใช่ไหม
แต่ทีเนี้ยที่เราก็นึกว่าเอ้ยใช่หรือว่ากุ้งป๊อกมีเหรอเคยเจอแต่ป๊อกซ่าแบบ
เออ หรือว่าป๊อกเด้งอะไรไง <chuckles>
อย่างเงี้ย ป๊อกเด้งไง คือกินแล้วเมาทันทีนะถ้าป๊อกเด้งก็ตำรวจก็จะจับไงเงี้ย
เออใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกว่า ป๊อกซ่าเหรอครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เลิศค่ะเออ
กุ้งป๊อกคือกุ้งป๊อกเนี่ยไม่รู้ว่าข้อมูลตรงกันหรือเปล่านะ
ค่ะ
กุ้งป๊อกเนี่ยคือกุ้งที่เหมือนกับว่าเขาดีดใส่น้ำใช่ไหมที่อยู่ในรูดีดน้ำเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเองให้รู้ว่าเฮ้ยเขตชั้นหน้าอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เขาดีดน้ำอย่างเงี้ยเหรออ๋อ อ๋อ เสียงคือเสียงการดีดของเขาคือเสียงป๊อกป๊อกที่เราได้ยินนี่แหละ
เยอะ เยอะมากเยอะมากเยอะมากแต่ยังหาตัวไม่เจอ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ใช่ใช่เขาน่าจะอยู่ในรูนะหนูว่า
เออเห็นเขาบอกว่าอยู่ในรูแล้วหาตัวค่อนข้างยาก คือที่ตั้งใจมาจริงๆเนี่ยคืออยากจะมาดูนี่ปูก้ามดาบ
ดูอะไร เออ ยังไม่เห็นเลยสักตัวหนึ่ง
ปูก้ามดาบสวยมากน้องคือว่าคือพี่ไปเจอที่ระยองป่าโกงกาง
ค่ะ ค่ะ
อยู่กันเป็นแบบเป็นกลุ่มนะ
โอ้
มันจะโชว์แบบตัวผู้อ่ะ
คือมันเป็นก้านมันเป็นสีสีด้วยไหมคะโอ้
ใช่ครับใช่แล้วแล้วเหมือนกับว่าโชว์แบบโชว์เขาเรียกว่าโชว์ความหล่อก็แล้วกันง่ายๆยกอย่างเงี้ย
อ่าโชว์สาวโชว์สาว
โบกมืออย่างเงี้ยตลอดเลย
เออ
เอออ่ะไม่รบกวนแล้วกันก็คือเทปนี้ก็พอดีถือว่าเซอร์ไพรส์นะได้เจอช่องที่ทำ channel YouTube เหมือน
อืม
อืม
กันนะ
ช่องยูทูบเบอร์อืม
ก็ น้องๆพอดีนี่เขาเป็น เอฟ ซีอยู่
เป็นเอฟ ซีโห
อ๋อ เป็นเอฟซี
ชอบมากรายการเนี้ยเออเป็นรายการที่ชื่นชอบมาก
โอ้โหต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นรายการที่ชื่นชอบมาก
เป็นรายการที่ชื่นชอบมาก
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามไหมว่าตอนที่เขาชื่นชอบดูตอนอะไร
ใช่
นั่นเลยคะ ตอนอะไรคะคุณ
ตอนที่ไปเที่ยวนู่นนะ ตอนที่ไปเที่ยวนู่นนะ
ตอนที่ไปเที่ยวนู่นนะ
นู่นไหนคะ
นู่นอะ ตรงนู้นอะ <laughs>
<laughs> อ่ะ ก็อย่าลืมเนาะ นอกจากติดตามช่องนิวแล้วนะคะ
เออ
Where We Go Channel ก็อย่าลืมนะคะ ปักหมุด Travel นี่เขาไปเที่ยวมาแทบจะทั่วภาคตะวันออกแล้วนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใครอยากดูที่พักดีๆ ที่เที่ยวดีๆ
เออ
ที่กินดีๆนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ปักหมุด Travel นะคะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ดีๆได้เจอ
อืม ขอบคุณค่ะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูต่อ
โอเค